สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ Fear and Greed Index ห้าสิบเอ็ด จากเมื่อวานนี้ ห้าสิบ คลิปนี้จะพูดถึงดราม่าที่ทุกตลาดจับตา ตลาดหุ้น อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ Cryptocurrency ของเรานะครับ จับตาในเรื่องของวิกฤตเพดานหนี้สหรัฐอเมริกา ซึ่ง หลายคนมองว่าเป็นไม่ใช่วิกฤตเพดานหนี้แล้ว ตอนนี้เป็นวิกฤตเกมการเมืองระหว่างฝั่ง Democrats กับ Republican ประชุมเพดานหนี้ถ้าใครจำได้ ตอนแรกนัดกันอังคารที่แล้วนะครับ อังคารที่แล้วประชุมเสร็จก็ประชุมไม่ลงตัว มานัดกันใหม่วันศุกร์ที่แล้วนะครับ วันศุกร์ยังไม่ทันประชุมปรากฏเกิดอะไรขึ้น เลื่อนนัดอย่างไม่เป็นทางการ จนสุดท้ายมีข่าวว่านัดกันอีกทีวันอังคารที่ผ่านมานะครับ วันอังคารที่ผ่านมา ประชุมเสร็จ ก็เกือบจะลงตัวนะครับ มีข่าวดีออกมาจากประธานสภา คุณเควินแมคคาร์ธี ท่านออกมาพูดประมาณว่า weekend นี้น่าจะจบ ตอนนี้ส่งตัวแทนเจรจาแล้วนะอาอาจจะปลายสัปดาห์นี้หรือ weekend นี้เราน่าจะประนีประนอมกันได้นะครับ นั่นคือข่าวดีที่ตอนนี้ตลาดจับตาอยู่ ถ้าเกิดขึ้น ก็อาจจะมีแสงสีเขียวแห่งความสบายใจบนตลาดคริปโตนะครับ แน่นอน สมาชิกพรรคฝั่ง Republican เนี่ยไม่พอใจกับ ประธานนะครับ ประธานคุณเควินแมคคาร์ธีเนี่ยมองว่าเนี่ยท่านประธานไปยอมฝั่ง Democrats มากไปนะถ้ายอมมากไปเนี่ยเดี๋ยวโหวตให้ออกซะเลยนะไปขู่ท่านอีกนะครับ ซึ่ง ฝั่ง Republican เนี่ย ยอมที่จะให้เพิ่มเพดานหนี้แต่ต้องการให้ Democrats เนี่ย แก้ไข นโยบายงบประมาณหลายต่อหลายเรื่องนะครับ ทั้งในเรื่องของ งบประมาณ Clean Energy งบประมาณ กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะประธานาธิบดีโจไบเดนต้องการจะช่วยน้องๆหนูๆที่จบมาแล้วก็อาจจะหางานยากตอนนี้เป็นหนี้กยศอีกนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ welfare ช่วยเหลือคนจนนะครับ welfare food stamps แล้วก็อีกหลายต่อหลายงบประมาณที่ Repub เอ่อเข้าไปที่ Democrat ต้องการนะครับเอ่อ Republican บอกถ้าคุณไม่แก้ไขเราก็จะไม่ยอมตกลงในเรื่องของการขึ้นเพดานหนี้ ฝั่ง Democrat เหมือนเดิมนะครับต้องการเพิ่มเพดานหนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข หลายๆอย่างที่ท่านประธานาธิบดีโจไบเดนเคยสัญญาไว้ตอนเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ย มันก็อยู่ในงบประมาณนั้นนะครับเขาก็เลยเหมือนกับเนี่ยเลือกตั้ง สองพันยี่สิบสี่ ก็ใกล้เข้ามาแล้วถ้าเกิด ไปแก้ไขเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อเลือกตั้งครั้งต่อไปได้นะครับก็เป็นเกมการเมือง ซึ่ง เสียงบนตลาดทั้งตลาดคริปโตตลาดหุ้น อมองไปทางเดียวกันนะบอกอย่าทะเลาะกันเลยสุดท้ายก็ต้องเพิ่มเพดานหนี้ สุดท้ายหนี้ก็ใช้ไม่ได้นะก็หรือไม่สามารถชำระหนี้ได้อยู่แล้วนะ สหรัฐอเมริการัฐบาลเนี่ยทำได้อย่างเดียวก็คือเพิ่มเพดานหนี้ไปเรื่อยๆซึ่งมันก็จริงนะครับเพื่อนๆนึกภาพ สมมุติเรามีปัญหาเรื่องเงินเนี่ย แล้วผมสามารถโทรไปบอกบัตรเครดิตบอกพี่พี่ช่วยเพิ่มวงเงินให้ผมหน่อย ส่วนไอ้เงินที่ค้างอยู่เนี่ยพี่รอแป๊บหนึ่งนะพี่รอไปเรื่อยๆแต่วันนี้ผมต้องต้องรีบใช้เงินนะครับมันก็วนในอ่างประเด็นเดิมในเรื่องของเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณเจเน็ตเยเลนก็ออกมาเขียนเสือให้วัวกลัวแบบน่ากลัวมากๆนะคำพูดของเธอเนี่ย ทำให้ตลาด อ่อนไหวนะครับเราอาจจะไม่อ่อนไหวแต่ คนที่แบบขี้ตกใจเนี่ยผมว่าเทขายนะเธอออกมาพูดบอกถ้าเรา เเงินหมดแล้วเราใช้หนี้ไม่ได้เนี่ย นะรัฐบาลพังแน่นอนหน่วยงานภาครัฐพังแน่นอน เงินคนชราเงินทหารผ่านศึก วี เอ Benefits เอ่อเงิน เงินเดือนของพนักงานรัฐนะครับ วิทยุการบิน ตำรวจดับเพลิงตำรวจตระเวนชายแดนอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเธอออกมาพูดให้น่ากลัวมากเธอบอกคนจะตกงานเป็นล้าน ธุรกิจห้างร้านจะปิดตัวลงนะครับเช่นกันสวฝั่ง Republican คุณ Mitch McConnell ก็ออกมาพูดบอก ประธานาธิบดีโจไบเดนกับคุณเควินแมคคาร์ธีเนี่ยต้องปิดประตูคุยกันได้แล้วถ้าไม่คุยกันถ้าไม่รีบตกลงกันเนี่ย มันจะเกิดวิกฤตที่สหรัฐอเมริกาไม่เคยเห็นมาก่อนประเทศเราพังพินาศแน่นอนต้องรีบสองคนต้องรีบคุยกันหยุดส่งตัวแทนมาคุยกันนะครับ ก็ดราม่าตอนนี้ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ ลุ้นว่าทาง ฝั่ง Republican เนี่ยโอเคในเรื่องของเงื่อนไขที่ Democrats เขายัง ยืนการว่าจะไม่อยากแก้ไขอะไรเท่าไหร่นะครับอาจจะมีการปรับนิดหน่อยอาจจะเรื่อง เอ่อหนี้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาบ้างในเรื่องของงบประมาณ Clean Energy บ้างอะไรบ้างเนี่ยอาจจะมีการปรับนิดหน่อยนะครับสุดท้ายน่าจะลงตัวสำคัญก็คือ จะจบเมื่อไหร่ข่าวดีจะออก breaking news มาเมื่อไหร่ถ้าออก breaking news เนี่ย เพื่อนๆคิดว่าจะมีผลยังไงต่อตลาด Cryptocurrency ตลาดหุ้นนะครับ แต่ถ้าไม่จบซึ่งเป็นไปได้น้อยมากเนี่ยถ้าไม่จบเนี่ย มันอาจจะเกิด วิกฤตที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกันวันนี้อัปเดตสั้นๆประมาณนี้เช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม